สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับพี่น้อยตามเคยนะคะ พี่น้อยจะพาเข้าครัวทำตุ๋นตีนไก่แซ่บๆหอมอร่อยอ่าตีนเปื่อยนุ่มอร่อยมากเลยนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้พี่น้อยด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาทำการ คัด แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ตีนไก่ของเรานะคะ วันนี้พี่น้อยใช้ตีนไก่หนึ่งกิโลนะคะ มันจะมี ไก่ หนังไก่ด้านนะคะ แล้วก็ ล้างทำความสะอาด แล้วก็มาตัดเล็บนะคะ ตัด ส่วนอุ้ง ของมันนะคะ ที่มีดำๆนะคะ เราก็ตัดทิ้งไปนะคะ ให้เหลือแต่ ตีนไก่สีขาวๆนะคะ ตัดเล็บไก่ออกนะคะ ทุกชิ้นเลยนะคะ เพื่อ เวลาเรากินมันจะสะดวกสบายนะคะ มันจะน่ากินด้วยถ้าเราทำการตัดเล็บไก่ออกนะคะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ จนว่า ตีนไก่หนึ่งกิโลของเรานะคะ จนหมดนะคะ ตรงไหนที่มันด้านมันดำนะคะ เราก็ต้องตัดให้ ตัดออกให้หมดนะคะ เมื่อเราตัด เล็บไก่แล้วก็ส่วนที่ดำออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ทำความสะอาดล้างหลายๆรอบนะคะ ทุกคนล้างให้ สะอาดเลยนะคะ พี่น้อยก็จะคัดแยกล้างให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตั้งน้ำร้อนใส่เกลือหนึ่งไปหนึ่งช้อนชานะคะ
อืม
พอน้ำเดือดนะคะ พี่น้อยก็จะนำตีนไก่ที่ล้างทำความสะอาดเมื่อกี้นะคะ ไปลวกก่อนนะคะ
เอาเหนื่อยไม่อยากจะพูดกับใครแล้วพูดกับฉันทำไมเนี่ย
ไปลวกกับน้ำร้อนเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นคาวนะคะ
ยายหานี่
แล้วก็ มันจะเป็นส่วนฟองนะคะ ส่วนฟองของไก่นะคะ เป็นเมือกเป็นมันของมันนะคะ ไปลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อยก็ เอามาเทล้างนะคะ น้ำคาวออกนะคะ ล้าง น้ำคาวออกนะคะ เป็นฟองเป็นเมือกเป็นมันนะคะ ล้างออกให้หมดเลยนะคะ ทุกคน ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่น้อยก็จะตั้งหม้ออีกรอบหนึ่งนะคะ ตั้งหม้อรอบนี้เราก็จะใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชีลงไปนะคะ เพื่อให้ส่งกลิ่นหอมนะคะ
ใคร
ตั้งพอน้ำเริ่มร้อนนะคะเราก็เอา
ใครอีบิวเหรอ
ตีนไก่ที่เราลวกแล้วล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ มาลงในหม้อนะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยนะคะ ตีนไก่เปื่อยนุ่มอร่อยแล้วก็หอมด้วยนะคะ
พี่โบก็อยากไปหานะอยากให้ไปนอนด้วยก็บอกว่าโอ้ไม่มีแรง
แล้วก็สีสันออกมาสวยมากนะคะ
เหนื่อยฉันไม่อยากไป
เพราะว่ามันจะไม่แตกไม่เละไม่ยุ่ยนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อยก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะทุกคน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ
บางทีก็ไม่ไปซื้อหรอกคอยไปซื้อวันอาทิตย์ทีเดียว
ใส่ซีอิ๊วขาว
ซื้ออะไร
อ่ะ ค่อนตะพีนะคะ เกือบเต็มแต่ไม่เต็มนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ
อ้าวแล้วมันเป็นอะไรวะกลายเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้ย
น้ำมันหอยพี่น้อยก็จะใส่ประมาณสองช้อนนะทุกคน
มันเป็นอะไรอะไรเนี่ย
เป็นอะไร
ใส่ประมาณสองช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยผง ตุ๋น ของจีนนะคะวันนี้พี่น้อยใช้ผงตุ๋นของจีนนะคะใส่ไปหนึ่งช้อน
ไม่อร่อยแล้วว่า
หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลกรวดลงไปนะคะ
ต้มทุกทีทุกที
แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะเพื่อเพิ่มสีสันให้ ตีนไก่ของเรานะคะออกมา
ต้มยำไหนก็ที
สี สวยๆนะคะทุกคน
ก็กินนะมาม่า
ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไปนะคะพริกไทยป่นจะเป็นพริกไทยป่นดำหรือพริกไทยขาวก็ได้นะคะใส่ลงไปเพิ่มความ
ถ้ากินบางทีก็กินดิบประมาณนั้นแหละกินหมด แต่เวลาต้มอะไรกินไม่เคยหมดทุกที
เผ็ดนิดๆนะคะ รสชาติกลมๆนะคะเมื่อปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็ปิดฝานะตุนไปเรื่อยๆนะทุกคนนี่เลย
เนาะ
เออนอนไปนอนไป
เดือดประมาณนี้เลยนะตุน
ให้กูหน่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อยใช้เวลาตุนประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะทุกคนเสร็จเรียบร้อยตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะนี่เลยสีสันสวยงามน่ารับประทานมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบให้พี่น้อยทำคลิปวิดีโอนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์
อืม
บอกพี่น้อยด้วยนะแล้วลองไปทำกินดูนะคะ ทำแล้วเป็นยังไงนะคะคอมเมนต์บอกพี่น้อยด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ